เอานะครับ วันนี้ผมจะมาตำ มะม่วงนะ อันนี้ก็มะม่วงที่ผมทำไว้ เมื่อวานนะครับ ก็พอดีมีคนขอคลิปมานะครับว่าทำยังไง ไม่ให้มะม่วงดำนะครับ หรือว่าผลไม้ดำนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูในคลิปได้เลยนะครับ นี่คือผมก็เลยทดลองดูนะครับว่าแช่หนึ่งคืนแล้วมันจะดำไหมนะ ถ้าทำวิธีผมนะ ก็คือไม่ดำนะครับ แต่มะม่วงที่นี่มันไม่ได้เป็นมะม่วงดิบเหมือนบ้านเรานะ มัน มันเหมือน ออกสุกนิดนึงอะเนาะเหิมเหิมอะไรประมาณขนาดนี้แหละนะ แต่ ไม่ดำนะครับเอาโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะตำมะม่วงนะ ก็แบบสไตล์คนที่อยู่เมืองนอกเนาะก็มีอะไรก็ตำแบบนั้นนะเนาะ นะครับ แล้วก็ไปดูวิธีทำนะครับ การปอกมะม่วงหรือการทำมะม่วงไม่ให้มันดำเป็นยังไงบ้างในคลิปนะครับ โอเคนะ เห็นไหมผมก็จะใส่พริกนะพริกแห้งนะครับนี่ ลงไปนะ นะ เห็นหรือเปล่าเนาะ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะ หลังจากนั้นนะครับผมจะใช้กะปิ ประมาณสัก นิดหน่อยนะ อืม ใส่หอมแดงนะอ่า สักหนึ่งหัวนะครับ นี่เห็นไหม ก็ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะครับเอาแค่พอหยาบๆนิดนึงนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นนะครับผมจะใส่มะม่วงนะครับที่ผมนี่ไว้นะอันนี้สองลูกนะครับที่ทำไว้เมื่อวานนะตำให้หมดเลยนะครับ ถ้ามันได้มะม่วงดิบมามันก็คงจะอร่อยนะครับแต่อันนี้มันเป็นมะม่วงแบบเหมือนจะ เริ่มสุกละ นะครับ แบบนี้นะ หลังจากนั้นนะครับ ผมมีปลาป่นนะ ปลาป่นสำเร็จนะครับ เอาใส่สามช้อนโต๊ะนะครับ ถ้าเป็นทางเหนือก็จะใช้ ปลาร้าแห้งนะ หรือปลาแห้งนะ เออ ปลาปลาห้าแห้งนะครับ เออ ใส่นะ แต่นี่เราไม่มีนะครับ เลยใส่แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะใส่ปลาร้าน้ำช่วยนะครับ นี่ก็คือ พี่ไม้เรานั่นเองนะครับ อ่ะ สักสองช้อนโต๊ะนะ ไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเติมน้ำปลานิดหน่อยนะ อืม อ่า น้ำปลาที่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะผมจะใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะครับมีน้ำตาลนะครับน้ำตาลทราย ถ้ามีน้ำตาลปี๊บใส่น้ำตาลปี๊บหรือถ้ามีน้ำตาลอ้อยใส่น้ำตาลอ้อยนะครับอ่า ก็ถ้าเป็นน้ำตาลอ้อยก็จะเป็นทางเหนือเนาะ ไหมเสร็จละ น้ำปลานิดหน่อยนะครับอ่ะใส่ได้ก็ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ไปนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับลองชิมอาจจะเป็นใส่ปลาร้าก็ได้แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวชิมนิดหน่อยนะครับชิมดู อืมโอเคแล้วนะครับรสชาติ เพราะมะม่วงที่นี่มันไม่ค่อยได้เปรี้ยวมากเหมือนบ้านเรานะครับก็ถือว่าโอเคนะครับนี่เสร็จแล้ว นะครับ เสร็จแล้วนะครับตำมะม่วงแบบง่ายๆเนาะนี่ อ่ะเสร็จแล้วนะครับสำหรับตำมะม่วงนั่นเองนะครับชอบนะครับคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์นะครับ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับกินกับผักสดก็ได้กินกับผักลวกก็ได้นะครับแล้วแต่เราสะดวกเนาะ ก็หาไหนได้กินอันนั้นนะครับโอเคนะครับ